คุณดื่มน้ำแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ หยุดก่อนที่จะสายกลายเป็นโรคร้ายถึงชีวิต มีสาววัย ยี่สิบ ปีแทบช็อก ได้ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร หมอรู้พฤติกรรมแล้วถึงกับส่ายหัว ชี้การดื่มน้ำแบบนี้อันตรายยิ่งกว่ายาเบื่อ น้ำเปล่าถูกมองว่าเป็นเครื่องดื่มที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ช่วยเติมน้ำให้ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแทบไม่มีผลข้างเคียง เช่น ไม่มีน้ำตาลเหมือนน้ำผลไม้ ไม่มีคาเฟอีนเหมือนกาแฟหรือชา และไม่มีแอลกอฮอล์ที่ทำลายตับไต แต่การดื่มน้ำเปล่าอย่างผิดวิธีกลับสามารถก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรงได้ เหมือนคนนี้เป็นกรณีที่น่าเศร้าใจนะคะ ตามรายงานจากสื่อจีน เสี่ยวอี้ สาววัย ยี่สิบ ปีจากกวางตุ้ง ประสบปัญหาปวดท้องกระเพาะอาหารอักเสบ และกรดไหลย้อน เธอเห็นคนในอินเทอร์เน็ตนะคะ บอกว่าการดื่มน้ำร้อนมากๆ สามารถรักษาอาการปวดท้องได้ จึงทำตามคำแนะนำและดื่มน้ำร้อนเพื่อลดอาการปวดท้อง โดยไม่คาดคิดว่า หก เดือนต่อมา แพทย์ที่ทำการส่องกล้องพบว่าเธอเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร แพทย์ระบุว่าในปัจจุบันมีคนหนุ่มสาวหลายคนสนับสนุนการดื่มน้ำร้อนเช่น ถ้าคุณปวดท้องหรือปวดท้องประจำเดือน การดื่มน้ำร้อนก็มีประสิทธิภาพมาก แต่ความจริงแล้วการดื่มน้ำร้อนจะไม่ช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง น้ำที่มีอุณหภูมิสูงเกินไปจะยิ่งไปกระตุ้นเยื่อบุกระเพาะอาหาร และเพิ่มภาระให้กับกระเพาะอาหาร ซึ่งอาจนำไปสู่มะเร็งกระเพาะอาหารได้ ซึ่งสาเหตุของมะเร็งกระเพาะอาหารเกี่ยวข้องกับนิสัยการกิน สภาพแวดล้อมประวัติครอบครัว และการติดเชื้อแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรหรือเรียกสั้นๆว่า H. ไพโลไรในกระเพาะอาหารได้ทำให้เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากนะคะ ใครชอบดื่มน้ำร้อนบ้าง แนะนำให้ปรับเปลี่ยนเป็นน้ำอุ่น หรือน้ำต้มสุกในอุณหภูมิปกติจะดีกว่านะคะ